สถานการณ์ชายแดนไทย กัมพูชากลับมาร้อนระอุอีกครั้งเมื่อกองทัพไทยเปิดเผยข้อมูลล่าสุดว่าเกิดการโจมตีด้วยฝูงโดรนกว่า 120 ลำจากฝั่งกัมพูชาพุ่งตรงเข้าสู่เขตแดนไทยอย่างไม่ทันตั้งตัวเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในยามค่ำคืนสร้างความตึงเครียดสูงสุดให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ใกล้เคียงเสียงระเบิดและการยิงตอบโต้ดังสนั่นไปทั่วบริเวณช่องตะโกซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญกองทัพไทยประกาศชัดนโยบายใหม่ล้ำคือยิงหมายถึงหากมีการละเมิดอธิปไตยไม่ว่าจะเป็นทหารบุคคลหรือแม้แต่โดรนสอดแนมก็จะถูกตอบโต้ด้วยไฟทันทีสะท้อนถึงท่าทีแขกงกร้าวที่ไทยไม่อาจปล่อยให้การบุกรุกเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะในห้วงเวลาที่ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเผชิญการแข่งขันด้านยุทธศาสตร์การทหารอย่างดุเดือดการบุกของโดรนจำนวนมหาศาลกว่า 120 ลำครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่มีการใช้ยุทธวิธีแบบฝูงบินไร้นักบินในขอบเขตที่ใหญ่ขนาดนี้บนชายแดนไทยกัมพูชาแหล่งข่าวจากกองทัพระบุว่าโดรนเหล่านี้มีทั้งชนิดลาดตระเวนและโจมตีติดตั้งระเบิดขนาดเล็กรวมทั้งระบบกล้องถ่ายภาพความร้อนจุดประสงค์ชัดเจนเพื่อเจาะระบบป้องกันและสร้างความปั่นป่วนให้กับแนวทหารไทยแต่กองทัพอากาศไทยได้เตรียมการไว้ล่วงหน้าโดยติดตั้งระบบต่อต้านอากาศยานขนาดเล็ก UAV ที่สามารถใช้คลื่นรบกวนและยิงสกัดเป้าหมายได้ทันทีจนมีโดรนจำนวนมากถูกยิงร่วงก่อนที่จะถึงเป้าหมายการโจมตีครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นภัยคุกคามแต่ยังสะท้อนถึงความพยายามของกัมพูชาในการทดสอบขีดความสามารถของกองทัพไทยและวัดปฏิกิริยาการตอบโต้ของไทยในภาวะวิกฤตชาวบ้านในพื้นที่ชายแดนจังหวัดศรีสะเกษและสุรินทร์ต่างตื่นตระหนกกับเสียงปะทะที่เกิดขึ้นตลอดคือหลายครอบครัวต้องอพยพไปยังศูนย์พักพิงชั่วคราวที่กองทัพและฝ่ายปกครองเตรียมไม ว่าผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่าท้องฟ้าถูกปกคลุมด้วยไฟแฟลชจากการยิงสกัดของปืนกลต่อสู้อากาศยานขณะที่โดรนบางลำที่ถูกยิงร่วงตกลงมากลายเป็นกองเพลิงอยู่ในพื้นที่ไร่นาก่อให้เกิดไฟไม่เป็นจุดๆการปะทะครั้งนี้ทำให้ประชาชนตระหนักถึงความเปราะบางของพื้นที่ชายแดนไทยที่ต้องเผชิญภัยคุกคามยุคใหม่ที่ไม่ได้มาในรูปแบบรถถังหรือทหารราบเหมือนในอดีต แต่เป็นเทคโนโลยีไร้นักบินที่ยากต่อการรับมือและตรวจจับท่าทีของกองทัพไทยครั้งนี้แตกต่างจากปีก่อนๆอย่างชัดเจนโดยเฉพาะคำประกาศล้ำคือยิงที่สะท้อนถึงความเด็ดขาดและการเปลี่ย ยนแปลงยุทธศาสตร์จากเชิงรับเป็นเชิงรุกผู้บัญชาการทหารบกย้ำชัดว่าการบุกรุกซ้ำๆไม่อาจยอมรับได้อีกต่อไปเพราะทุกการละเมิดคือการท้าทายต่ออธิปไตยและศักดิ์ศรีของชาติการยิงสกัดโดรนและการตอบโต้ด้วยอาวุธหนักในครั้งนี้จึงถือเป็นคำเตือนต่อกัมพูชาว่าไทยพร้อมใช้ทุกมาตรการเพื่อปกป้องแผ่นดินขณะเดียวกันฝ่ายการทูตก็กำลังเดินหน้าหารืออย่างเร่งด่วนเพื่อลดโอกาสที่สถานการณ์จะลุกลามจนกลายเป็นความขัดแย้งระดับภูมิภาคในเชิงยุทธศาสตร์ การใช้โดรนจำนวนมากของกัมพูชานั้นอาจมีนัยสำคัญที่มากกว่าการโจมตีมันอาจเป็นการ ดอบระบบป้องกันของไทยว่าศักยภาพการรับมือและเก็บข้อมูลสำหรับการปฏิบัติการใหญ่ในอนาคตนักวิเคราะห์บางส่วนชี้ว่าการที่กัมพูชาสามารถนำโดรนเข้ามาได้ถึง 120 ลำในครั้งเดียวสะท้อนถึงการได้รับการสนับสนุนจากประเทศที่ 3 ทั้งในด้านเทคโนโลยีและการฝึกฝนเพราะกัมพูชาเองเพิ่งเริ่มพัฒนาระบบโดรนเมื่อไม่นานมานี้การโจมตีครั้งนี้จึงไม่เพียงแต่เป็นภัยต่อไทย แต่ยังทำให้หลายฝ่ายตั้งคำถามว่ามีกำลังจากต่างชาติอยู่เบื้องหลังหรือไม่การตอบโต้ของไทยในครั้งนี้นอกจากการยิงสกัดด้วยปืนกลต่อสู้อากาศยานแล้วยังมีการใช้ระบบเรดาร์ตรวจจับคลื่นความร้อนและการยิงจรวดพิสัยสั้นเข้าใส่จุดที่ตรวจพบกลุ่มโดรนเป็นฝูงผลลัพธ์คือโดรนจำนวนมากระเบิดกลางอากาศสร้างเสียงดังสถานไปทั่วพื้นที่ชายแดนเหตุการณ์ดังกล่าวทำให้ขวัญกำลังใจของทหารไทยเพิ่มสูงขึ้น เพราะเห็นได้ชัดว่าการเตรียมการของฝ่ายไทยสามารถป้องกันความเสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในขณะที่ทหารกัมพูชาหลายหน่วยที่แอบสังเกตการอยู่ฝั่งตรงข้ามต้องถอยร่นและยุติการส่งสัญญาณบังคับโดรนการตอบโต้ครั้งนี้จึงตอกย้ำภาพลักษณ์ว่าไทยยังคงมีความพร้อมทั้งในด้านเทคโนโลยีและกำลังพลเพื่อรับมือกับ ภัยคุกคามสมัยใหม่รายงานจากสายข่าวทหารระบุว่ากองทัพไทยยังได้นำระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาใช้อย่างเต็มรูปแบบโดยการใช้คลื่นรบกวน jamming เพื่อตัดการเชื่อมต่อระหว่างโดรนกับผู้บังคับการทำให้โดรนจำนวนมากสูญเสียการควบคุมและตกลงมาเองโดยไม่จำเป็นต้องยิงสกัดทั้งหมดเทคโนโลยีดังกล่าวถือเป็นจุดแข็งของไทยที่กัมพูชายังไม่สามารถพัฒนามาเทียบเท่าได้เนื่องจากต้องใช้ระบบสื่อสารขั้นสูงและเครื่องมือราคาแพงการที่โดรนจำนวนมากถูกทำลายหรือไร้ประสิทธิภาพไปในเวลาอันสั้นจึงเป็นบทเรียนสำคัญแก่ฝ่ายกัมพูชาว่าการบุกรุกโดยหวังใช้เทคโนโลยีเหนือกว่าหาได้ง่ายดายอย่างที่คิดไม่แม้ว่าการโจมตีจะถูกสกัดได้เกือบทั้งหมดแต่กองทัพไทยก็ยอมรับว่ามีโดรนบางส่วนเล็ดรอดเข้ามาและสร้างความเสียหายเล็กน้อยในพื้นที่บ้านเรือนและไรนาของประชาชนโดยเฉพาะบ้านเรือนที่อยู่ห่างไกลจากศูนย์กลางการป้องกันอย่างไรก็ตามความเสียหายไม่ได้รุนแรงถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตแต่ความหวาดกลัวและผล กระทบทางจิตใจยังคงอยู่กับชาวบ้านจำนวนมากหลายครอบครัวเริ่มกังวลว่าหากเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดซ้ำการใช้ชีวิตในพื้นที่ชายแดนจะไม่ปลอดภัยอีกต่อไปรัฐบาลไทยจึงต้อง เร่งให้ความช่วยเหลือด้านจิตสังคม พร้อมทั้งจัดตั้งทีมฟื้นฟูพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายอย่างเร่งด่วนสถานการณ์ดังกล่าวยังสะท้อนให้เห็นถึงบทบาทที่สำคัญของกองทัพอากาศไทย ซึ่งมีการส่งเครื่องบินขับไล่ขึ้นบินลาดตระเวนเพื่อสร้างแรงกดดันและยับยั้งไม่ให้ฝั่งกัมพูชาส่งกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มการที่ท้องฟ้าเหนือชายแดนเต็มไปด้วยเครื่องบินรบของไทยไม่เพียงแต่สร้างความมั่นใจแก่ประชาชน แต่ยังเป็นการส่งสารทางการเมืองว่าไทยจะไม่ยอมให้เกิดการรุกรานโดยปราศจากการตอบโต้ที่เด็ดขาดเครื่องบิน F-16 และเครื่องบินโจมตีเบาได้ระ บพานกิจคุ้มกันพื้นที่จนสถานการณ์ตึงเครียดยิ่งขึ้นเมื่อกัมพูชาส่งกำลังพลมาประจำการแนวชายแดนมากกว่าเดิม